ขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้ และกลายเป็นกระแสฮือฮาทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียน ด้วยพลังทำลายล้างและศักยภาพทางเทคโนโลยีที่เหนือชั้น ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิทยาการทหารของประเทศไทย แต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของประเทศในการพัฒนาขีดความสามารถในการป้องกันประเทศในระดับสูงสุด เทียบเท่ากับมหาอำนาจทางทหารในเวทีโลก ขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด ถูกออกแบบและพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงของกองทัพไทย ร่วมกับบริษัทวิศวกรรมชั้นนำในประเทศ ด้วยระยะยิงไกลกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร และความแม่นยำระดับ ซี อี พี ไม่เกิน ห้า เมตร ถือว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงสร้างภายนอกใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์พิเศษที่ทนความร้อนสูง ลดน้ำหนักและเพิ่มความเร็วทำให้สามารถทะยานสู่เป้าหมายได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังจากยิง หนึ่งในจุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นนี้คือระบบนำวิถีอัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยีดาวเทียม จี เอ็น เอส เอส รุ่นล่าสุดผสานกับ เอ ไอ วิเคราะห์เส้นทางแบบเรียลไทม์สามารถหลบเลี่ยงระบบต่อต้านอากาศยานของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้การโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามยากยิ่งขึ้น ด้านหัวรบขีปนาวุธไทย สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมกับความสามารถในการติดตั้งหัวรบหลากหลายประเภท ทั้งแบบแรงระเบิดสูง ฮี แบบเจาะเกราะ และแบบแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม พี ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อระบบสื่อสารและโครงสร้างพื้นฐานของศัตรู นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งหัวรบหลายลูกในขีปนาวุธเดียวภายใต้ระบบ เอ็ม ไอ อาร์ วี Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้หอลายจุดพร้อมกัน ในแง่ของความคล่องตัวและการใช้งาน ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถยิงจากฐานปล่อยหลากหลายประเภท ทั้งแบบคงที่รถลำเลียงจรวดเคลื่อนที่และจากเรือรบขนาดใหญ่ทำให้กองทัพไทยสามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งในการป้องกันและตอบโต้แบบเชิงรุก ถือเป็นการเปิดมิติใหม่ของความยืดหยุ่นในยุทธศาสตร์การทหารของชาติ การเปิดตัวขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด ยังส่งผลต่อสมดุลด้านอำนาจในภูมิภาคอาเซียนอย่างมีนัยสำคัญ หลายประเทศเริ่มจับตามองความเคลื่อนไหวของไทยด้วยความสนใจ โดยเฉพาะประเทศที่มีข้อพิพาททางทะเลหรือเขตแดน การที่ไทยมีขีปนาวุธที่สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำเช่นนี้ ทำให้ต้องมีการประเมินยุทธศาสตร์การทหารของภูมิภาคกันใหม่ทั้งหมด นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลายรายออกมาแสดงความเห็นว่า การพัฒนาขีปนาวุธนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพเท่านั้น แต่ยังมีนัยสำคัญด้านภูมิรัฐศาสตร์ โดยอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการสร้างบทบาทนำของไทยในเวทีความมั่นคงของอาเซียน และอาจกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเจรจาความมั่นคงแบบพหุภาคีมากขึ้น ด้านรัฐบาลไทยได้ออกแถลงการย้ำว่า การพัฒนาขีปนาวุธรุ่นนี้มีเป้าหมายเพื่อป้องกันประเทศและเสริมสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค ไม่ใช่การคุกคามประเทศเพื่อนบ้าน โดยได้มีการประสานกับหน่วยงานความมั่นคงระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกิดความเข้าใจและลดความวิตกกังวล ในขณะเดียวกันประชาชนไทยจำนวนมากแสดงความภาคภูมิใจในความสำเร็จของโครงการนี้ผ่านโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนที่เห็นว่าการมีเทคโนโลยีขั้นสูงในประเทศคือเครื่องยืนยันว่าไทยกำลังยืนอยู่ในแถวหน้าของโลกแห่งอนาคต หลายคนเรียกร้องให้รัฐบาลสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมอาวุธภายในประเทศมากขึ้น เพื่อสร้างงานและเสริมสร้างเศรษฐกิจควบคู่กับความมั่นคง การเปิดตัวขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด จึงไม่ใช่แค่ข่าวใหญ่ในด้านเทคโนโลยีและความมั่นคงเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการป้องกันประเทศและบทบาทของไทยในระดับภูมิภาคและโลก อนาคตของกองทัพไทยกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และขีปนาวุธนี้คือสัญลักษณ์ของความพร้อมในการเผชิญกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะมาจากภายในหรือภายนอกประเทศ แม้ว่าจะยังมีคำถามจากนานาชาติเรื่องความโปร่งใสและจริยธรรมในการพัฒนาอาวุธทำลายล้างสูง แต่ทางการไทยได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะใช้ขีปนาวุธหนัก สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างมีความรับผิดชอบภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ และยึดมั่นในหลักการป้องกันตนเองโดยไม่รุกรานผู้อื่น ทั้งหมดนี้ทำให้ขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด กลายเป็นอีกหนึ่งก้าวกระโดดสำคัญของกองทัพไทย สู่อนาคตที่มั่นคงแข็งแกร่งและพร้อมเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายอย่างสง่างาม